สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมบาส ลำเพลิน Official ครับ เอ๊ะ จังครับพี่น้อง พ่อยุทธเคีลยร์พื้นที่นะครับ หลังฮ้าน ต้องไถออกเลยครับ อันนี้ เขาเอิ้นว่ามันเป็นหยังเกาะ คันแทนาน้อยนะ ไถออกเลย เออ โอ้ คุณ ทันอยู่ ลืม
โอเค ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เร็ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เออ ไอ้ยายปิงเดาแบบไม่สลีกันนั่น
<laughs> ไปแต่เมืองนี้เนาะ
วิธีเดี๋ยวรถมาทางนี้บ่
บ่ครับ
เพิ่น
ความกันแท้กันนี่ ความกันแท้กันนี่
นี่บ่ แม่นครับ ผู้จัดการเพิ่น เออ ตั้งเอาเลยพ่อ อยากได้แบบไหน เออ ไหนใหญ่น่ะ สั่งเลยน่ะ
หัวใหญ่ โอ้ ไปขี้ดินทรายเนาะ มื้อนี้สิมีแจ็คพอตบ่ นี่ ผู้นอนก็สินอนอยู่ซื่อๆ ดีเนาะ
ผมบ่รับปากครับ บ่ได้รับปาก เพราะเปิดต้นช่องของผมครับ อันรถอันนี้เดี๋ยวนี้ไป
เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวครับ
มันมีน้ำบ่ล่ะว่ามันน้องบ่ล่ะ น้องบ่ ดินน้องบ่
ครับ บ่ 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 บ่มีสาดอกที่นี่
แต่ว่าดินมุกมัก
ถ้าผมถอยไปถอยมายัน เจ้าเปล่าเราหนีไปไหนมาไหนเรา รถไป
เราจะไปกินเขา
เอารถถีบไปก็ได้ครับ เอารถถีบไปนี่เราจะห้ารถเขาติดมันจะว่าได้กัน เอิ้นหากันยากว่าสัน
มาไม่ที่ประมาณนี้แหละครับไปเนาะ
ได้ครับประมาณแม่นครับ
ส่วนลวดโอ้ส่วนสวด <laughs> บ่ผิดบ่ผิด
นั่นเดียวพยาวันมาแล้วว่า พอผมดกปกไร เออ
มึงจังไดก็คือพระโอ้
ไอเบียร์ตื่นไป
<laughs> ตื่นบ่ายสอง
พอมันโอ้เจ้าตื่นอีเบียร์บ่ตื่น
บ่ผมสิตื่นมากินข้าวอยู่หิวข้าว
ไปกินนุ่งยังก็บ่เห็นเพราะฉะนั้นอันมันจะเฮ็ดกิจกรรมในทุ่งนานี่
นี่ล่ะ เดี๋ยวเนี่ยพอดีสิไปอาบน้ำบ่ายสองสิพากันตื่นไปอาบน้ำ
แต่เราไปไม่แก้
ก่อนไปอาบน้ำ เพราะว่ามันสิมีกิจกรรมนี่โอเคเนาะ
แต่ว่าคือหันหน้าใส่ล้มเต็มเลยแบบ
อย่าเปื้อนไหล
มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะ
สาวน้อยสาวน้อยไปไสบ่ลมแฮงก็หนาวมื้อคืนก็หนาวเด้ บางเว้นน่ะร้อนแต่ว่าบัดอ๋อสังกะสีมาแล้วบัด โดนๆเทื่อเห็นรถสังกะสีมาเนาะ มาแล้วมาแล้ว
ผมจับลำโพงมาทั้งนี้ก็ได้
อืม
ตอนลำโพงมันเปิดกันเปิดอยู่ มาทั้งนี้เนาะ เดี๋ยวจะจัดการให้พ่อ
นี่พี่น้องเพิ่นตื่นเต้น
มันกับมาได้สุดแค่ นี่แหละครับ ขอบลำโพงก่อนมันกับสุดนี่คือ
ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็จอดรถมึง
ลงหอดใส่ก็สิหอดหันล่ะ มันมีซอฟต์ประเดี๋ยวคือ
บัตรจักบาทพ่อไปแล้ว
120 บาท
120 บาท
บัตรแข็ง100ตะเกา
อ๋อบัตรแข็งขายบัตรแข็งแล้วล่วงหน้าแล้ว
แม่
อ๋อได้
อย่างนั้นแขนก้อน
อ๋อขายล่วงหน้าแล้ว
พี่น้องก็สิหลายอยู่ติพี่น้องทั้งร้อยเอ็ดก็สิให้การสนับสนุนอยู่ดอก
ครับ คาดวางซั่นล่ะ
บ้านเขาจัดเองกันบ่พ่อ
แม่นครับบ้านเฮาเองจังเองครับ
เป็นบุญหยังก็พ่อ
เป็นบุญยกช่อฟ้า
ช่อฟ้า
ฉลองศาลา
ครับ มื้อนี้ก็ถือว่ายกช่อฟ้าก็จบเลยเนาะศาลาหลังนั้นก็ยกช่อฟ้าก็ทำพิธีบัดนี้มื้ออื่นก็สิถวายต่อบัดนี้
ครับเรียบร้อยแล้วครับ ถวายเรียบร้อยแล้ว
เจ้
มาถวายมื้อนี้
ถวายพร้อมเรียบร้อยทุกอย่าง มารถทุกคันเข้ามาบัดเนี่ย
ทำมันได้นี่เนาะนั่นน่ะ
ได้พ่อได้
ครับครับครับ
พ่วงโพดพุ่นละ เดี๋ยวจะครอบนี่พอดีแล้วครับเดี๋ยวครอบ
สิบอกรถเข้าไว้ดอก
ครับ
มาฮอดแต่8 โมง
วันนั้นเขาจอดถิ่มไว้นี่ก็ได้
กว่า
ซึ่งเนี่ย
เหยียบ 180
บ่มีผู้ใดกล้าขับเล่นดอกติ
มาคอนวอยที่เป็นไข่ ตอนที่ฉันเป็นมาเลย
เพราะว่าอั่น มาฮอดบ่กล้าลงมันเป็นตาย้านนะมันเป็นสโลปลงแม่น ก็เลยนอนอยู่ข้างทาง จอดรถอยู่ข้างทางกับพ่อกรรชัยพอดีรถนี่มาก็เลยพากันยับลงเพิ่นว่าจอดนี่ได้ก็สิมาจอด เราบ่รู้จักหยังเนาะก็นอนท่าหมู่ละ
เราต้องเกียรติให้แต่
แม่นครับ
อ๋อแสดงว่าเขาจะลงมา
แล้วก็ลงมา
พอดีมาหอดพร้อม ซ้ำมาหอดพร้อมกันตัวสั่น
เขาเจ้าว่าสาวน้อยไปเล่นไสนี่ลมว่อยๆเลย วันนี้ก็ลมว่อยมื้อคืนก็หนาวครับ
แม่น
โอ้สุดยอดจริงๆสาวน้อยนี่หอบ <laughs> อากาศหนาว
ขึ้นหนาวดิมันขึ้นนอกจากจะมันเหมือนเว้นฮ้อนเนาะเว้นยังฮ้อนเลย
เออหนาวอีหลี แม่น กลางวันนี่ได้ซื้อน้ำแข็งกินอยู่บ่เซา มื้อแลงก็สิบ่ม่มหนาวเย็นแท้มื้อแลงนี่
นะลมขนาดนี้กลางโค้งความมาเนี่ย
แม่นครับบ่ต้องห่วงครับลมวีๆเลย ทีมงานน่าจะมาฮอดเบิดแล้วมั้งครับ พี่เพิ่นว่าอยู่พี้ได้บ่ แนวอั่นคันแท้นาพอดีนี่
รถมาลุกแม่นบ่
บ่ครับเพิ่นว่าบ่ลง เป็นดินทราย
มันท้ายเนี่ยอันตราย
<laughs> อิหยังสิเกิดก็ต้องเกิดครับเอาถ้ารอติดตามทีมงานเรากำลังตั้ง ได้หม้องตั้งร้านแล้วพี่น้องครับ แล้วก็พ่อยุทธก็จะมาจุดต่างๆให้ สำหรับทีมงานเวทีแล้วก็ระบบควบคุมอิหยังต่างๆหนังหลังหัน ใครแน่บ่ยากนำหมู่ก็มีแต่รถน้อยนี่ล่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ Subscribe ช่องบาลำเพลิน Official เน็ตก็ลงช้าช้าพี่น้องก็ข่อยใจสิขาด30 นาทีว่าหนึ่งหั่นกว่าสิลงคลิปได้เอา โอ้ยอยากกินข้าวคั่วเด้
ไฟฟ้าเนี่ยจัดบ้านหนึ่งเต็มถัง
กินข้าวคั่วก็ไปเจียวกิน
โอ้คือเนาะ
กินทำไมไม่อร่อยหรอก
อุ๊ยพ่อแหละจะพูด
เพราะว่าเราอิ่มแล้ว
อ๋อติไปกินข้าววัดจักหน่อยจะไปถ่ายคลิปอยู่วัดเอาพ้อกันคลิปต่อไป
เพราะเรากินแล้ว